พระองค์คือบุคคลสำคัญของประวัติศาสตร์ชาติไทย คือผู้เรียบเรียงถักทอดินแดนสยามและดินแดนล้านนา ให้เป็นเสมือนผืนผ้าผืนเดียวกันที่งดงามปราณีตอย่างที่ไม่มีวันแยกออกจากกัน โดยไม่ได้ใช้กลวิธีทางการเมือง แต่กลับเรียบเรียงด้วยหัวใจ ด้วยความรักและความผูกพัน คือพระราชชายาเจ้าดารารัศมี ผู้เป็นมิ่งขวัญของชาวเชียงใหม่ ตราบจนทุกวันนี้ จากพระธิดาเจ้านครเชียงใหม่ เข้ามาถวายตัวเป็นเจ้าจอม เป็นพระสนมตั้งแต่วัยแรกเริ่มดรุณี ทรงทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ประกอบกิจอันเป็นประโยชน์อเนกอนันต์แก่ชาวนครพิงค์ตราบจนชั่วบั้นปลายพระชนชีพ ย้อนกลับไปในสมัยรัชกาลที่ 5 สยามมีหัวเมืองฝ่ายเหนือสำคัญยิ่ง ก็คือเมืองเชียงใหม่ ธิดาน้อยได้ถือกำเนิดมาท่ามกลางภัยคุกคามแห่งยุคล่าอาณานิคมจากยุโรป ด้วยกลยุทธ์ของอังกฤษมีข่าวลือว่า สมเด็จพระนางเจ้าวิกตอเรีย ราชินีแห่งอังกฤษ มีพระประสงค์จะรับเจ้าหญิงเมืองเชียงใหม่ ไปเป็นพระราชบุตรี และจะสถาปนาให้เป็นเจ้าเชื้อพระวงศ์ในอังกฤษ เพื่อปกครองเชียงใหม่ในฐานะเป็นดินแดนหนึ่งของอังกฤษ การเมืองช่วงนั้นตึงเครียดมาก แต่แล้วเจ้าเมืองเชียงใหม่ ก็ได้แสดงความจงรักภักดี โดยการมอบกล่องดวงใจดวงน้อยๆของพระองค์ โดยให้เจ้าหญิงดารารัศมี รับราชการสนองพระเดชพระคุณในหลวงรัชกาลที่ 5 เป็นเจ้าจอมในขณะที่พระชนมายุได้ 14 พรรษา ด้วยทางพระราชวังสยามก็ได้เคยมั่นหมายกันไว้แล้ว เมื่อตอนที่พระองค์เข้าพิธีโกนจุกเมื่อ 11 พรรษา ในหลวงให้จัดขบวนมารับเจ้าหญิงถึงพระนครศรีอยุธยา และโปรดเกล้าให้มีพระราชพิธีรับขวัญเจ้าหญิงอย่างยิ่งใหญ่เอิกเกริก เมื่อเข้าสู่พระบรมมหาราชวัง เขตพระราชฐานชั้นในที่เต็มไปด้วยพระตำหนักของพระมเหสี พระสนมและเจ้าจอม ช่วงแรกเจ้าดารารัศมีทรงได้รับความลำบากเป็นอย่างมาก ในปัญหาทั่วไปแห่งอิสตรีในวังหลวง ถูกริษยาโดนกลั่นแกล้งต่างๆ นานา ด้วยความผิดแผกทั้งธรรมเนียม วัฒนธรรมและภาษา พระองค์ถือว่าเป็นเจ้าจอมพระสนมที่ร่ำรวยที่สุด เพราะพระบิดาส่งทรัพย์สินเงินทองมามากมาย จากหัวเมืองเหนือมาให้มิขาด แต่กระนั้นก็ทรงดำรงพระองค์อย่างเรียบง่าย ทั้งยังคงแต่งกายด้วยผ้าซิ่นแบบล้านนา พร้อมยังให้ข้าหลวงในพระตำหนักแต่งกายอย่างล้านนา ให้บรรยากาศเหมือนอยู่คุ้มหลวงนครเชียงใหม่ โดยมิเคยลืมวัฒนธรรมบ้านเกิดเมืองนอน ความรักได้เริ่มก่อตัวขึ้นระหว่างมหาราชกับเจ้าหญิงเมืองเหนือ ยิ่งส่งผลให้ความสัมพันธ์ระหว่างสองแผ่นดิน ยิ่งแน่นแฟ้นอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อนในประวัติศาสตร์ ท่ามกลางการจ้องจะฮุบเอาล้านนาของอังกฤษ แต่เปล่าประโยชน์ เพราะทองแผ่นนี้ ผืนผ้าแผ่นนี้ คือผืนแผ่นเดียวกัน ด้วยความรักและความจงรักภักดี ผ่านมา3 ปี เจ้าจอมก็ได้ให้กำเนิดพระราชธิดา ถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แต่น่าเสียดายที่พระเจ้าลูกเธอมีอายุไม่ยืนยาว เพราะสิ้นพระชนในวัยเพียง3 ปี 4 เดือน พระเจ้าอยู่หัวทรงเสียพระทัยเป็นอย่างมาก ทรงกล่าวโทษพระองค์เอง ที่มิได้สถาปนายศให้เป็นเจ้าฟ้าตามฐานะของพระองค์ อาจจะเป็นเหตุอาเพศให้ต้องสิ้นพระชนตามความเชื่อในขณะนั้น ฝ่ายเจ้าจอมมารดาก็ปิ่มว่าจะขาดใจ ทรงฉีกทำลายพระฉายาลักษณ์ที่พระบรมราชสวามีประทับอยู่กับพระองค์และพระธิดาน้อยจนสิ้น และไม่ยอมรับสั่งใดๆด้วยเลย แต่พอได้รับจดหมายลายพระหัตถ์จากพระบิดาเจ้าเมืองเชียงใหม่ จึงได้ทำให้พระทัยดีขึ้น แต่ภายหลังเจ้าจอมมารดาก็มิได้มีพระประสูติการอีกเลย แม้พระเจ้าอยู่หัวจะตั้งพระทัยไว้ก็ตาม แต่กระนั้นพระเจ้าอยู่หัวก็ทรงโปรดปรานในพระองค์มิได้เสื่อมคลาย มีหลายครั้งหลายคราวที่ทั้งสองพระองค์จำต้องห่างกัน ด้วยที่พระเจ้าอยู่หัวจะต้องเสด็จไปยังเมืองต่างๆ หรือเวลาที่พระราชชายาเจ้ากราบบังคมทูลลาเพื่อกลับไปเยี่ยมเยือนมาตุภูมินับแรมปี ครั้งที่เสด็จกราบบังคมทูลลา พระราชชายาทรงเปลือยพระเกศาเพื่อเช็ดพระบาทพระเจ้าอยู่หัว ทั้งสองพระองค์ทรงพระอาลัยรักยิ่งที่จำต้องจากกัน แต่ก็เหมือนไม่เคยห่างกัน ด้วยพระองค์เขียนพระราชหัตถเลขาส่งถึงกันทุกเมื่อเชื่อวัน ผ่านสำเนาพระราชหัตถเลขาให้ผู้คนยุคเราได้อ่านแล้วยิ้มตามๆกัน เมื่อถึงยามที่พระราชชายาเสด็จกลับกรุงเทพ พระเจ้าอยู่หัวก็ไปรอรับจัดขบวนใหญ่โตที่เมืองอ่างทอง แล้วมาค้างประทับแรมที่พระราชวังบางปะอินอีก2 คืน แต่พอเสด็จกลับพระราชวังไม่ครบขวบปี สยามต้องเผชิญเหตุไม่ทันได้เตรียมใจ พระองค์ต้องทรงวิปโยคปิ่มว่าจะขาดใจอีกครั้ง เพราะการสูญเสียครั้งใหญ่ เมื่อพระเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคต เมื่อสิ้นพระสวามี ตนเองก็ไม่มีพระเจ้าลูกเธอที่ต้องดูแล พระราชชายาเจ้าดารารัศมี จึงกราบบังคมทูลลารัชกาลที่ 6 เพื่อเสด็จกลับมาตุภูมิที่เมืองเชียงใหม่เป็นการถาวร กลับมาสร้างคุณูปการมากมายให้บ้านเกิดเมืองนอน ในวันที่ประชวรหนัก ทรงทราบด้วยพระองค์เองว่าจะสิ้นพระชนม์ในอีกไม่นาน ได้สั่งเสียบรรดาพระญาติและเจ้าเมืองเชียงใหม่ไว้ว่า ให้นำสิ่งของบางสิ่งที่บรรจุไว้ในหีบเหล็ก ที่เป็นหีบสำคัญใบหนึ่งที่ทราบกันดีว่าพระองค์ทรงหวงแหนยิ่งนัก ไม่เคยบอกกับใครให้รู้ว่าภายในบรรจุอะไร โดยสั่งเสียไว้ว่าให้บรรจุสิ่งของเหล่านี้ไว้ในกู่พระอัฐิร่วมกับพระองค์ ภายหลังที่พระราชชายาสิ้นพระชนม์ หีบใบนั้นก็ถูกเปิดออก ท่ามกลางสักขีพยานตามคำสั่งเสีย จึงพบว่าภายในมีสิ่งของสำคัญยิ่งบรรจุไว้สามอย่าง คือ 1. สิ่งที่ห่อด้วยผ้าขาว เขียนกำกับไว้ว่า อัฐิพระนิ้วก้อย พระเจ้าลูกเธอ 2. สิ่งที่ห่อด้วยผ้าขาวเช่นกัน เขียนกำกับไว้ว่า อัฐินิ้วก้อย พระบิดา และ 3 คือสิ่งสำคัญที่มัดรวมกัน คือเหล่าบรรดาจดหมายอันน่าประทับใจที่ส่งถึงกันระหว่างพระเจ้าอยู่หัวและพระราชชายาในยามที่ห่างไกลกัน มีหลายฉบับพับอย่างเรียบร้อย ห่อด้วยผ้าเช็ดหน้า พรมด้วยน้ำหอมที่พระองค์ประทานให้มา ดอกกุหลาบพันธุ์นี้ทรงเพาะพันธุ์ด้วยพระองค์เองที่เมืองเชียงใหม่ ดอกสีชมพูไร้หนาม ส่งกลิ่นหอมแรง พระราชชายาเจ้าดารารัศมี ทรงประทานนามว่า กุหลาบจุฬาลงกรณ์ เพื่อเป็นสิ่งระลึกถึงผู้เป็นที่รักยิ่ง ให้ผลิดอกแพร่พันธุ์ทั่วทั้งสองแผ่นดินให้มั่นคงต่อกันด้วยความรักตราบชั่วกาลนาน